สวัสดีครับ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับ เรามาดูนะครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูมาแล้วนะครับ เราก็เห็นนะครับขั้นตอนในการติดตั้งที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว passive นะครับ ก็ติดตั้งมาแบบนี้นะครับ ใช้กาวแปะมานะครับ ปิดเปิด2ทีก็หลุดร่วงแล้วนะครับ และดูขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ ติดตั้งแบบนี้นะครับ มันล้าหลังมาแล้วนะครับ ติดตั้งแบบนี้นะครับ จะมีค่า incident ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราจะทำการออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวลำโพง MidRange ตัวนี้นะครับลำโพงเราก็ใช้ลำโพงเดิมของทางลูกค้านะครับ เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณของทางลูกค้า และนอกจากนั้นนะครับ เรามาดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยทำไมติดตั้งแผ่น damp แล้วจะต้องมาติดตั้งไอ้แปะไอ้เจ้าตัวฟองน้ำที่มากับทาง dealer ด้วยนะครับ จริงๆ ถ้าเราติดตั้งแผ่น damp ที่ได้มาตรฐาน แผ่นนี้มันไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ เดี๋ยวเรามาไขข้อความสงสัยกันนะครับ ว่าทำไมจะต้องติดตั้ง damp แล้วทำไมจะต้องมาแปะเจ้าตัวฟองน้ำนี่ด้วยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พอเราแกะมาเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นนะครับคำตอบชัดเจนเลยครับ นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ damp มาแล้วก็ไปฉลุมันซะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็โฟมมาปิดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ผมถึงสงสัยว่าทำไมต้องมาปิดโฟมนะครับ ถ้าติดตั้งแบบนี้ครับเสียเปล่าครับ เวลาลำโพงทำงานปุ๊บก็มีค่าพวก vibration เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ที่ได้มาตรฐานของทางทีมงาน OverhronSound และคุณครับ ติดตั้งออกมาแบบไหนนะครับ ให้ damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันดีๆ ติดตั้งแบบไหนนะครับ เพื่อเป็นการลดค่าพวก vibration เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการแก้ไขระบบนะครับ ในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เห็นไหมครับ เทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ จะแตกต่างจากตอนที่มาเลยนะครับ ดูขั้นตอนในการ damp นอกจากที่เราจะได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของตัว calibrate นะครับมาทำการติดตั้งเห็นไหมครับ จะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับ มันจะยึดเกาะตาม body รถนะครับ จนขึ้นลายตัว body เราเห็น และนอกจากนั้นเห็นไหมครับ ดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับ ยึดแน่นหนานะครับไม่ต้องไปห่อไม่ต้องใช้กาวแปะนะครับยึดแน่นหนา นะครับเห็นครับพร้อมกับดูขั้นตอนในการวายสายนะครับเราได้เลือกใช้สายชุด speaker นะครับของยี่ห้อเบลิกนะฮะนะครับซึ่งเป็นสาย pure copper นะครับมาทำการวายสายพร้อมกับนะครับนำเจ้าขั้ว terminal นะฮะมาทำการเข้าซุปเปอร์สายนะครับเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้น นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วมาดูนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับถึงจะต้องมาพิถีพิถันนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีกราฟนะครับมาอธิบายเพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้น ก็เป็นที่ทราบดีนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็จะอยู่ในส่วนของตัวประตูนะครับ 80-90% นะครับของรถในบ้านเรา นะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงนะครับให้เจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่ได้ทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาทำงานปุ๊บเนี่ยด้วยโครงสร้างที่เป็นโลหะ นะครับเวลาทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีการสะท้อนเราเรียกค่าพวก reflection นะครับก็คือการสะท้อน นะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเรานะครับเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้พวกค่าพวก reflection พวกนี้ นะครับวิธีทางแก้ไขของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนการทำงานของทางด้านหน้าลำโพง เห็นไหมครับ นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่นะครับจะใช้เจ้าตัว spacer ซึ่งเป็นรูปวงแหวนแบบนี้นะทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ เวลาติดตั้งปุ๊บเห็นครับมันจะเป็นแนวดิ่งนะครับมันก็จะมีค่านะครับพวก incident ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นทางแก้ไขของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นครับเราก็ได้ทำการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่รุ่นนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก incident พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไป นะครับเห็นไหมครับดูงานติดตั้งจริงเห็นไหมครับนะฮะนี่เราสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เห็นไหมครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการแก้ไขระบบ นะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูออกมานะครับเราก็เห็นนะครับขั้นตอนในการติดตั้ง นะครับที่ไม่ได้มาตรฐาน นะครับดูครับอันดับแรกนะครับดูตำแหน่งในการติดตั้งอยู่ตัว passive นะครับก็แปะกันมาแบบนี้ฮะนี่ฮะ เอากาวสองหน้าแปะมาอย่างเงี้ยครับปิดเปิด2ทีก็ร่วงแล้วนะครับนะฮะนะครับห่อมาแบบนี้ แล้วดูขั้นตอนในการติดตั้งอยู่ตัวลำโพง midrange นะครับติดตั้งในรูปแบบเดิมๆกี่ยุคกี่สมัยนะครับก็ติดตั้งในรูปแบบนี้นะครับจะมีค่า incident ค่อนข้างสูง และที่ร้ายไปกว่านั้นนะครับดูนะครับ ขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับติดตั้งมาก็โอเคนะครับแต่ผมสงสัยทำไมจะต้องมาแปะเจ้าตัวโฟมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไขข้อสงสัยกันนะครับ ว่าทำไมถึงต้องมาทำการแปะเจ้าตัวโฟมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราลองค่อยๆแกะมาดูนะครับ นะฮะ นะครับนะครับ เห็นไหมครับพอเราแกะออกมาปุ๊บนะครับ คำตอบก็จะเห็นชัดเจนเลยครับ นะฮะ นะครับเนี่ยฮะ นะครับ นะครับ ถ้าติดตั้งแผ่น damp นะครับ ติดตั้งแผ่น damp แล้วติดแบบนี้นะครับ เสียเงินเปล่าครับนะครับติดปุ๊บแล้วเอาตัวนี้มาแปะนะครับก็ vibration เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนครับให้ damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันดีได้ดีนะครับติดตั้งแบบไหนนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก vibration นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนในการแก้ไขระบบนะครับในรถ Ford Everest คันนี้นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เห็นไหมครับเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเห็นไหมครับก่อนมากับหลังเห็นไหมครับนะครับเห็นไหมเราเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพยี่ห้อคาลิเบตแผ่นเดียวจบ ไม่ต้องมาแปะโฟมแปะอะไรให้วุ่นวายเห็นไหมครับแล้วดูครับดูความยืดหยุ่นของแผ่น damp ของเจ้าตัวแคลิเบตเห็นไหมครับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่พอนะครับเราก็ยังมาทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้น นะครับแล้วดูนะครับดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว passive ไม่ต้องใช้กาวแปะนะครับเรายึดแน่นหนาเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมยึดแน่นหนานะครับนะฮะพร้อมกับดูครับนำเจ้าขั้ว terminal มาทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้น นะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ถึงจะต้องมาเน้นในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมจะต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer เดี๋ยววันนี้ผมมีกราฟนะครับมาอธิบายให้เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจนะครับง่ายยิ่งขึ้น ก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับตำแหน่งในการติดตั้ง 80-90% นะครับในรถบ้านเราเนี่ยตำแหน่งในการติดตั้งอยู่ในส่วนของตัวประตู โดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพง MidRange ทำงาน เนื่องจากโครงสร้างเป็นโลหะนะครับไม่มีการดูดกลืนก็จะมีค่าพวก reflection ค่อนข้างสูง นะครับเพราะฉะนั้นทางแก้ไขของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นครับเราก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับการทำงานในส่วนของตัวด้านหน้าลำโพง นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปเนี่ยจะใช้เจ้าตัว spacer เนี่ยเป็นรูปร่างแบบนี้ นะครับเป็น spacer เป็นรูปวงแหวนอะไรแบบนี้ฮะเวลาติดตั้งเข้าไปนะครับติดตั้งในรูปแบบเดิมๆจะมีค่าพวก incident ค่อนข้างสูง นะครับก็คือการตกกระทบไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเป็นเบาะนะครับจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส เพราะฉะนั้นทางแก้ไขของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ทำการสร้างตัว spacer ขึ้นใหม่ นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก incident พร้อมกับทำการติดตั้งตัว extra link เข้าไป นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบนะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับแฝงไปด้วยเทคนิคนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับแล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับในการแก้ไขนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว splitter ซึ่งมีผลต่อคุณภาพเสียงอย่างมากเลยนะครับมาดูนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว splitter นะครับก่อนที่เราจะทำการแก้ไขนะครับก็ติดกันมาแบบนี้นะฮะใช้พรมนะฮะนี่เป็นเศษอย่างเงี้ยที่เราถอดมาอีกข้างนะฮะ นะครับติดมาแบบนี้ฮะ นะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้พวกปืนกาวนะครับซึ่งมีความร้อนจะส่งผลต่อเจ้าตัวไวคอยนะติดกันมาแบบนี้ใช้กาวแปะ นะครับ แล้วเรามาดูงานติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ แบบนี้นะครับกับแบบนี้เห็นไหมฮะ เราจะเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับทุกส่วนมีความสำคัญหมดโดยเฉพาะตำแหน่งในการติดตั้งตัว splitter นะครับเห็นไหมครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปเพื่อมาทำการยึดโครงสร้างของตัว splitter ให้มีความแข็งแรงพร้อมกับทำการปรับมุม corner เพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีเห็นไหมครับเห็นความแตกต่างไหมครับ นะครับหลังจากที่เราได้ทำการออกแบบติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้เจ้าตัววัสดุซับเสียงตัวนี้นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปเห็นไหมครับ นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว splitter ในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับลองดูในรถของท่านนะครับว่าติดตั้งมาในรูปแบบนี้หรือเปล่าครับติดยังไงคุณภาพเสียงก็ได้แค่ระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการประกอบนะครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับเทคนิคในการแก้ไขระบบนะครับ ในรถ Ford Everest คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมทั้งขั้นตอนในการ set up เจ้าตัว processor นะครับโดยการนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบฟังดูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับ เสียงคนร้องโปร่งใสนะครับ ถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือนะครับเทคนิคนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ไม่ว่าอุปกรณ์ท่านนะครับจะดีขนาดไหนนะครับถ้าการติดตั้งคุณนะครับไม่ถูกหลักการนะครับ คุณก็จะได้คุณภาพเสียงได้แค่ระดับหนึ่ง นะครับ อย่างเช่นรถ ตัว Ford Everest คันนี้นะครับนะครับ ทุกท่านที่ติดตั้งมาจากที่อื่นนะครับนำให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ทำการแก้ไขนะครับ เราก็ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการแก้ไขระบบนะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Ford Everest นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่ดีๆนะครับระดับ high-end เหมือนรถ Ford Everest คันนี้นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับแล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการแก้ไขระบบนะครับในรถ Ford Everest คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ